สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ ไม่ ไม่ได้เปิดผิดช่องนะเพื่อนเราอยู่ช่อง ที ที เอส นะครับแต่ว่าเผอิญผมไปเห็นเจ้าเกมนี้มาเพื่อนๆคืออันเนี้ย เหมือนเป็นเกมที่เราจำลองเป็นเจ้าอาวาสเพื่อนๆมันจะคล้ายๆกับไอ้เจ้าหม้อไฟแห่งความสุขอะ ก็เลยว่าจะลองโหลดมาเล่นดูแล้วก็ <laughs> ก็ไม่รู้สนุกไม่สนุกยังไงเดี๋ยวลองไปดูด้วยกันแล้วกันนะเพื่อนนะป่ะเดี๋ยวผมลองเปิดเกมเลย ชื่อเกมเขาดีเนอะแบบจำลองบวช แล้วยังไงต่อ ก็คงเป็นเนื้อเรื่องมั้งเพื่อนๆนะเนื้อเรื่องก็แบบ คืออะไรเอ่ย ให้ตายสิกษัตริย์องค์ใหม่อ่อนแอ หนีจากคุกแล้วไงต่อ ไปซ่อนที่นี่ วัดเหรอ อ๋อไปเปลี่ยนโฉมวัดเพื่อนๆเออไว้แนวไว้ ขอข้ามเหมือนกันเพื่อนนะ ท่านคือเจ้าอาวาสที่มาใหม่ ความโกลาหลตลอดสายทำให้วัดได้รับความเสียหายไปมากกว่าครึ่งแล้ว งานใหญ่เพื่อทำการฟื้นฟูวัดขึ้นอยู่กับท่านแล้ว คลิก ไปยังผู้คนที่เดินผ่านไปมาเพื่ออะไรวะ เพื่อให้พวกเขาเห็นวัดของพวกเรา เนี่ย ฟึบ เขาเข้ามาแล้วอ๋อเราเรียกคนด้วยวิธีการแบบคลิกเนี่ยเหรอ เหรอ เราทำกันอย่างนี้เหรอเนนแล้ว การซ่อมแซมภายในสี่ฮึบอ่ะคลิกซ่อมโอ้โหวัด วัดแบบ ล้างจัดเลยอะ ก่อสร้าง เบาะรองนั่งอ่ะคลิกเข้าไปซื้อสำเร็จ โอ้โหวัดนี้น่ากลัวจัดเลยอะ ถ้าเพื่อนไปเจออย่างนี้เพื่อนกล้าไหว้ไหม อ๋อแล้วก็จะได้ตังค์จากการทำบุญนะ โอเคงั้นแสดงว่าเราต้อง ต้องคลิกเรื่อยๆ ใช่ปะ หลักการก็ไม่ใช่ละ เนน จุดธูปอีกครั้งจัดเบาะรองนั่งให้ตรงกับพระสังฆจาย อีกสักใบ โอเคฮะซื้อเพิ่มแล้วนะ ซื้อมาสองบอร์ดแล้วเพื่อนรับรับได้สองสอง สองออเดอร์นะได้สองออเดอร์แล้วไงต่ออ่ะ คลิกปะคลิกคลิก เออเนี่ยคนดี สมมติเราคลิกเยอะๆได้ปะแบบคลิกกับโอ้โหเนี่ยเข้าแบบแบบล้ำไหลอ่ะ ได้ไหม ใช่ไหม หรือเขามีภารกิจอะไรให้เราอะไรให้เราทำป่ะเพื่อน เขาเขาตอนนี้เข้าไปคือบอร์ดเราต้องมีสองอันนะคือที่ ที่เหลือต้องยืนนึกว่านึกว่าวัดดังนะ ไงต่อวะ ยืนยัน อ๋อนี่ไง เฮ้ยผมอยากเห็นว่าเขาเข้าไปแบบ <laughs> คือคือคือสุดจัดอะโอ้โหต่อต่อคิวกันไหว้นะคือแบบ ศักดิ์สิทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์นะคือต่อคิวกันไหว้นะอุ้ย อยากได้อันเนี้ยแล้วผมซื้อนี้เพิ่มได้ปะ ไม่ได้อ่ะคือ คือถ้าเพิ่มมันในกำลังกำลังการผลิต <laughs> ใช้คำว่ากำลังการผลิตผมก็เพิ่มนะ เดี๋ยวคลิปไปก่อนเดี๋ยวเอาเข้าเข้าว่ากันนะเพื่อนนะ ปลดล็อก วางแผนที่มาจะมารับคืออะไรวะ เดี๋ยวรับเงินก่อนแล้วกันนะ แล้วเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ พ่อค้าสัว ก็คงมีแค่แบบสองแบบเนอะมีชาวบ้านกับพ่อค้าคนนี้ ผมคิดเขาให้เขาเข้าวัดก่อนแล้วกัน อ่ะเต็มแล้วเต็มแล้วอ่ะเต็มแล้วต้อง เฮ้ยแต่เงินมันได้เร็วนะ ไม่ไม่ไม่ช้านะไม่ช้านะผมว่าไม่นานหรอกแป๊บเดียว อือ ปลดล็อกแท่นบูชาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ เฮ้ยเริ่มดูดีเริ่มดูดี อะไรกับภารกิจอะไรวะเนี่ย ได้รับพระภิกษุสงฆ์สองสองนาย สองรูปเออสองรูปดิ เอาเลยแต่มีเรามีแค่รูปเดียวนะ ก็คือพระรูปนี้นะท่านท่านอะไรเป็นอะไรเอ่ย เจ้าอาวาส เจ้าต้องอดทนต่อแรงกดดัน นี่คือบางส่วนที่ข้าเคยเก็บไว้ เราจะเอาเงินเข้ามาดีไหม เราไม่ไม่ต้องนะเพราะธุรกิจเรา ธุรกิจเราได้นะผมว่าที่เรายังไหวอยู่อะ บอกนะอ๋อนี่ไงเราสามารถซื้อขวาได้นี่ใช่ เออนี่ ครบครบอย่างนี้ครบโอ้โหเรียกว่า กระจายละกระจายละ หน้าต่างหน้าต่างต้องมีไหมเออมีมีซื้อซื้อซื้อโอ้โหมาอันเดียว <laughs> มันช่วยอะไรวะ แต่มันก็ดูดีขึ้นนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอดึงคนเข้าก่อน นึกว่านี่โอ้โหดึงกันหน้าวัดเลยนะนึกว่าเนี่ยไอ้พวก พวกแบบ ที่เขาอยู่ตามห้างอ่ะ ข้าเป็นคนทำนาเฮ้ยคนทำนาเริ่มมาแล้วว่ะ นอกจากชาวบ้านแล้วพ่อค้านี่ ใส่น้ำมันสารไม่พอคืออะไรเอ่ย อ๋อนี่มั้งโอ้โหมาละ โหนี่ หลามไหลนะหลามไหลหลามไหลจริง คืออะไรอ่ะ อ๋อต้อง
สวัสดีจ้าวันนี้มาซื้อโอริโอจ้า
ต้องดู TikTok เหรอ
ตอนนี้บราวนี่โอริโอฮิตสุดๆเลยจ้า
โอริโอเหรอ โอเคครับผม
มาเหมาซื้อโอริโอที่ห้างเลยจ้า
โอ้ซื้อเยอะจัดเลยนะ เอาเรื่องเอาเรื่องนะ เฮ้ยแต่ผมก็ชอบกินนะชอบกินไอโอริโอปั่นอะ ไปพอละขอบคุณนะนี่ตอนดึกด้วย โอ้โหต้องมาดูโฆษณาเพื่อดึง ดึงคนเข้าวัดนะ ไม่เป็นไรฮะ รับตังค์ก่อนรับตังค์ก่อน เพิ่มเงินคืออะไรอ่ะ อุ้ย ได้ตังค์พันหนึ่งเลยนะหรือเพิ่มคนอืม เอากด <laughs> แต่ถ้ากดแล้วมันก็ต้องนี่เหรอ กลับไปแล้วเพื่อนๆจากเมื่อกี้ผมโดน โดนเด้งหลุดไปเลยนะไปกดแบบรับงงรับเงินอะไรไม่รู้ทางขวาตรงเนี้ย คือมันก็เหมือนเป็นโบนัสให้เราเพื่อนๆแบบให้เราแบบอัพได้เร็วขึ้นนะก็ลองดูแล้วกันฮะ เอาเอาคนเข้าเข้าวัดก่อนนะต้อนคนเข้าวัดแป๊บนึง เว้ยแต่เขามีพลังจำกัดบ้างเนี่ย ผมกำลังจะหมดอีกแล้วอะถ้าจะหมดก็คงต้องหยุดมั้งใช่ไหม บิณฑบาตคืออะไรอะ อ๋อต้องปลดล็อกคือมันต้อง มันก็เหมือน stage แหละเพื่อนๆเราต้องแบบค่อยๆไปทีละด่านอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย กุฏิหนึ่ง ปลดล็อกกุฏิหนึ่ง สี่ร้อยโอ้โหใช้เงินเยอะเนี่ย ก็วัดก็วัดผมจะเจริญรุ่งเรืองเป็นเส้าหลินนะ ดิ ยังเป็นที่นาแบบรกร้างอยู่เลยอ่ะดูดิ เพิ่มเงินมาอีกแล้วอ่ะ เอ้าเกิดอะไรขึ้นกันในวัดผมอ่ะ เนี่ยอ๋อนี่กดรับได้นี่นาโธ่เนี่ย คนกลับไหว้ตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ไม่ดีนะเราต้องเหมือนใช้พลังมามาเรียกคนเข้าเนอะจริงๆน่าจะแบบถ้าเกิดเราทำดีเขาน่าจะแบบเข้าเองเนี่ย <laughs> เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะไม่น่าจะเรียกคนอย่างนี้เลยเรียกแขกเงี้ย หมดอีกอะพลังงานหมด หมดตง อืมก็คือเพื่อนๆจะต้องแบบ มาคอยดูโฆษณาเขาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดอยากจะแบบ ดันวัดเร็วๆเนาะก็ ก็โอ้โห เจ็ดร้อยตอนนี้ทำทำอะไรได้บ้างวะ ผมขอลองสร้างกุฏิหนึ่งได้ปะนะเดี๋ยวลองแล้วกันเพื่อนนะได้ทูบ บวกทูบอีกสองสร้างกุฏิ อ๋อนี่เห็นไหมคนคาดหวังคนคาดหวังคาดหวังในตัวเรานะว่าเราจะทำได้นะครับ แค่นี้เหรอ เออ เออ เออไม่มีอะไรเลยฮะ แล้วแล้วผมยังไงเนี่ยเออผมจะ อ๋อต้อง เราต้องก็ทำกุฏิหนึ่งเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อกุฏิคือที่พักที่พักของพระใช่ไหมเออ เออผมเป็นชาวพุทธนะเนี่ย อ๋อเนี่ยก็เออ เออเป็น เป็นเออ เป็นที่พักของของพระไม่เห็นฮะแล้วคนมานอนได้เลยเหรอ อะไรครับเนี่ย โกดังไม่มีอะไรนะ ธูปเอาไปทำอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูหน่อยธูปทำอะไรได้ อุ้ยไม่ใช่นี้ ได้มาอีกร้อยหกสิบอัน อ๋อพลังงานมันก็รีเรื่อยๆเหมือนกันเราก็แบบ รอเวลาก็ได้เพื่อนก็เหมือนเข้าออกไปก่อนแล้วก็แบบค่อยมามาก็ได้นะไม่ต้องกดดูดูคลิปก็ได้แต่ว่าอยากจะดูคลิปก็ก็เร่งเร่งได้ไวหน่อยนะครับ อ๋อนี่โอ้โหมันเยอะนะเนี่ย โอ้โหวัดใหญ่โตนะแต่ว่าตอนนี้ <laughs> กุฏิหน้านี่ยังเละเทะเลยนะฮะก็ ค่อยๆไปเพื่อนผมว่ามันก็แบบ มันก็ feeling เพลินๆดีนะ เป็น feeling แบบเจ้าอาวาสอะ พระภิกษุสงฆ์สองคนน่าจะได้ไงนะเดี๋ยวก่อนผมดูนะอ๋อนี่ไงต้องดูโฆษณานะจะได้รับของขวัญด้วยนะครับเราก็ต้อง <laughs> ต้องดูเขานิดนึงนะ สะสมบิณฑบาตเหรอบิณฑบาตอะไรอะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว คือผมต้องเก็บธูปเพื่อจะปลดล็อกบิณฑบาตอันนี้นะเราจะได้ไปบินโซนโซนนี้ได้นะเพราะธูปเราไม่ถึงกันเห็นไหม ซึ่งการได้ธูปมาเนี่ย มันก็ต้อง เออเนี่ยก็ต้องพวกนี้ปะผมก็ต้องปลดล็อกพวกนี้อีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนทำยังไงได้บ้างนะธูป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  การได้รับธูปผมจะทำยังไงได้บ้างครับ ถ้าเกิดสมมติผมผมเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สี่มหา ราชสวรรค์ จริงๆล้วนไม่จำเป็นถ้าเกิดอย่างอย่างเบาะนี่จำเป็นไหมเราต้องแบบทำให้มันดีๆไหม เชิงเทียนโคมไฟมันเป็นของประดับตกแต่งหมดเลยอะผมว่า ถ้าจะเสริมมันต้องเสริมแบบแนวแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนมันนึกออกปะเนี่ยอย่างเงี้ย เออเนี่ยธูป อัปเกรดธูปบวกสอง เออนี่ก็ได้ธูปเพิ่มนะเออได้ธูปเลยโอ้ดูเฮ้ยดูดีขึ้นมานะจริงนะดูเริ่มเป็นเหมือนวัดแล้วตอนแรกเหมือนแบบเหมือน <laughs> เหมือนที่รกร้างอ่ะเอ้ย คนเขาก็ไม่ต้องใช้นี่ก็ได้นี่ไหนปะไม่ต้องมีบอกก็ ก็ได้ถือว่าหรือไม่ได้ตังค์วะเดี๋ยวเดี๋ยว เขาก็ให้ตังค์นั้นนี่เขาก็ทิ้งตังค์โยนไปข้างๆไงวะเข้ากันได้สิบสองบาทอ่ะ เออเนี่ยก็ได้เหมือนกัน เอ้ยผมว่าเพลินๆดีกว่าจริงนะเพื่อนๆผมว่า <laughs> ผมว่าเพลินๆอยู่นะคือถ้าเกิดแบบ เราชอบเล่นเกมแนวอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเกมที่น่ารักดีนะ ลองไปเจ้าอาวาสกันดูเพื่อนๆนะ <laughs> ใครว่าเป็นเจ้าอาวาสสบายใช่ไหม อ่ะโอเคผมว่า โกดังมันต้องเก็บอะไรวะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะวันนี้ผมว่า ลาไปด้วยบรรยากาศวัดที่หลามไหลแล้วกันนะอ่ะ วันนี้เราจะลาไปด้วยบรรยากาศวัดที่หลามไหลตรงนี้นะฮะ เงินทั้งนั้นเลยนะเงินทั้งนั้นเลยนะก็ <laughs> ก็เพื่อนก็ลองดูนะครับตอนนี้มันน่าจะมีใน App Store เอ้ยแอปแอปไม่น่ามีน่าจะเป็น Play Store เพื่อนนี่ผมเล่นผ่านโปรแกรมจำลองของตัว nox นะครับก็ ก็ลองดูนะเพื่อนถ้าเกิดบางคนที่แบบเล่นเล่นแบบ <laughs> ใช้แต่ iPhone อะไรเงี้ยก็ก็โหลดตัวเนี้ยใส่คอมไว้นะครับตัว nox หรือเป็นพวกแบบโปรแกรมจำลองอะไรเงี้ย ldplayer อะไรพวกนี้เพื่อนก็ลองโหลดเกมของพวก Android มาเล่นดูนะครับก็ ก็เพลินๆสนุกดีนะ ผมว่าก็น่ารักดีเกมเขาน่ารักดีนะ อ่ะ ไปแล้วเพื่อนเดี๋ยว <laughs> เจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปนี้ไงก็รบกวนเพื่อนกดไลค์กด sub ผมนิดนึงนะจะได้ไม่พลาดข้อมูลคอนเทนต์คลิปของช่องเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกด กระดิ่งติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงเลยนะโอ้โหคนเยอะว่ะ <laughs> แล้วก็ผมฝากแฟนเพจไปด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างไงนะผมจะมาไล่ดูไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็เจอกันคลิปหน้ากันนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นเกมอะไร <laughs> ไม่รู้เป็นเกมอะไรนะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผม